ถ้าจะพูดถึงซีรีส์แนวซูเปอร์ฮีโร่ของทางเกาหลี มีเรื่องหนึ่งครับที่ทุกคนนั้นจะต้องทำความรู้จักกันให้ได้ เพราะว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นครั้งสำคัญ ที่จะปฏิวัติวงการซีรีส์เกาหลีไปอีกระดับหนึ่ง Steel The Treasure Keeper จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของแดมยองข้าราชการประจำชาวเกาหลี เขาเป็นมนุษย์ประเภทเลื่อยเปื่อยไร้แก่นสาร และมักจะแอบงีบหลับในเวลางานอยู่เสมอครับ จนคนรอบข้างก็เริ่มเอือมระอา แต่ทว่าเมื่อตกกลางคืนแล้ว ตัวแดมยองครับก็ได้กลับมาใช้ชีวิตขั้วตรงข้ามอย่างกระตือรือร้น ในฐานะของสกังไอ้โม่งดำที่ปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อกำจัดวายร้ายจอมระโมบที่มาพร้อมกับ skill การต่อสู้แบบขั้นเทพ และอุปกรณ์สุดไฮเทค ยากมากๆครับที่วายร้ายคนไหนจะรับมือได้ทว่าชะตากรรมชีวิตของเขานั้นจะมีจุดจบลงอย่างไร สวัสดีครับผมมอร์เบิลทุกคนกำลังจะได้ฟังสรุปในเรื่องซีรีส์เรื่องใหม่จากทางวิวอย่างเรื่อง Steel ใน อี พี ที่หนึ่งกันแล้วครับสำหรับใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กับแอดมินคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับและถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ เบื่อไหมครับเวลาดูหนังฟังเพลง แล้วมีโฆษณาขึ้นมาคั่น ผมขอแนะนำ YouTube Premium ราคาถูกเพียงแค่ เจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สองร้อยเก้า บาทครับ เมื่อสมัครแล้วจะได้รับชมสปอยหนังแบบไม่มีโฆษณาคั่น ที่สำคัญคือใช้อีเมลของเราสมัครได้เลย ติดโปรเดิมก็สามารถย้ายได้ มีทีมงานคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าสนใจแอดมาได้เลยครับที่ แอดไลน์ แอด MORBLE ร้านนี้แอดมินเป็นเจ้าของเองรับประกันความปลอดภัย หรือกดลิงก์สมัครใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับหนังได้เปิดเรื่องมาที่กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่กำลังมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนวัตถุโบราณกันอยู่ทว่าการซื้อขายในครั้งนี้ครับมีการนัดพบกันอย่างผิดกฎหมาย ซึ่งตัวของประธานอิมคนซื้อเนี่ยก็มีความสนใจในพระศรีอริยเมตไตรนี้เป็นอย่างมาก ที่เป็นสมบัติอันล้ำค่าที่เพิ่งถูกขโมยไปเมื่อไม่นานมานี้ โดยตัวคนขายครับที่มีชื่อว่ายองชานก็ได้โฆษณาว่าอีกประมาณแค่ห้าปีเนี่ยอายุความของสมบัติชิ้นนี้ครับก็จะหมดไปแล้ว พอถึงตอนนั้นประธานอิมก็จะสามารถเอาพระรูปนี้ไปขายทอดตลาดได้โดยไม่ผิดกฎหมาย แถมในตอนนั้นราคาของพระคงจะกระโดดไปไกลมากกว่านี้แล้ว ซื้อไปไงครับก็กำไรเห็นเห็นมันก็เลยทำให้ประธานอิมค่อนข้างจะสนใจเป็นอย่างมาก และเตรียมพร้อมครับในการซื้อขายในทันที ซึ่งประธานอิมก็อดสงสัยไม่ได้นะครับว่าทำไมการซื้อขายในครั้งนี้เนี่ยจะต้องใช้บริการดมาคุ้มกันมากขนาดนี้ด้วยล่ะ ยองชานก็เลยบอกไปตามตรง ว่าช่วงนี้หัวขโมยโม่งดำมันออกอาละวาดอยู่ เราก็เลยมีความจำเป็นต้องป้องกันเอาไว้ก่อนนะ และพูดยังไม่ทันขาดคำครับ ชายปริศนาในชุดโม่งดำได้ปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกับอุปกรณ์ไฮเทคที่สามารถบอกรายละเอียดทุกอย่างในตึกได้ ตั้งแต่จำนวนคนคุ้มกันครับ รวมไปถึงห้องต่างๆอย่างละเอียด โดยเขาก็ปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกับ skill การต่อสู้สุดโหด เตรียมพร้อมจะมาขโมยวัตถุโบราณนี้ไปจากพวกขโมย ยองซานก็ไม่รอช้าสิครับ สั่งให้ลูกน้องของเขาแต่ละคนมาหยุดไอ้โม่งดำคนนี้ให้ได้ทว่ามันก็ไม่สำเร็จครับ เพราะ skill การต่อสู้ส่วนตัวของโม่งดำนั้นเรียกได้ว่าหาตัวจับได้ยากจริงๆ จนในที่สุดแล้ววัตถุโบราณชิ้นนั้นก็โดนโม่งดำครับขโมยไปต่อหน้าต่อตาของยองซานก่อนที่ภาพเหตุการณ์ครับจะตัดมาที่เช้าวันต่อมาที่สถานีตำรวจ เธอคนนี้ครับมีชื่อว่าร้อยตรีมินอู นางเอกของเราที่เพิ่งถูกส่งตัวให้มาทำงานในแผนกมรดกและวัฒนธรรมของทางกรมตำรวจแห่งนี้ ที่แผนกนี้ครับก็เปิดมาตั้งแต่ปี สองพันหก โดยทำหน้าที่ในการสืบคดีวัตถุโบราณต่างๆ ซึ่งบอกเลยว่าทีมที่นางเอกจะได้มาอยู่ในตอนนี้เนี่ยเธอไม่ชอบมันจริงๆครับ มรดกและวัฒนธรรม แค่ฟังคำนี้ก็ดูน่าเบื่อแล้วใช่ไหมล่ะ ซึ่งตัวของชางฮุนที่เป็นอีกคนที่ทำงานในแผนกนี้ ก็ต้องการจะแนะนำนางเอกให้รู้จักกับหัวหน้าแผนกของเรา ร้อยโทแทอินทว่าในตอนนี้เนี่ยแกไปทำงานนอกสถานที่อยู่ครับ ชางฮุนก็เลยมีความจำเป็นต้องพาตัวของนางเอกเดินทางไปนอกสถานที่เพื่อไปเจอกับหัวหน้าให้ได้ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าร้อยโทแทอินเนี่ยเคยทำงานในแผนกอาชญากรรมที่เลื่องชื่อ จนสร้างผลงานขึ้นมามากมาย และโด่งดังไปทั่วทั้งประเทศ แต่ทว่ามีอยู่คดีหนึ่งครับที่ร้อยโทแทอินดันทำพลาด เขาดันไปทำลายวัตถุโบราณที่ควรจะเป็นของรัฐบาล จนมันก็แตกเละ เพราะตนคิดว่านี่ครับต้องเป็นของปลอมแน่ๆ และการกระทำของร้อยโทในครั้งนั้น ยังเป็นการกระทำที่ออกสื่ออีกด้วย มันก็เลยสร้างความอับอายกับทางตำรวจเป็นอย่างมาก ทางผู้ใหญ่เองก็เลยมีคำสั่งให้ย้ายร้อยโทแทอิน มาทำงานในแผนกนี้ ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาเพราะเห็นกันว่าตัวแทอินครับเคยทำผลงานไว้ที่แผนกเก่าอยู่ค่อนข้างมาก การย้ายแผนกแบบนี้ถือว่าปราณีที่สุดสำหรับเขาแล้วครับ จนตัวของนางเอกแล้วก็ชางฮุนได้เดินทางมาถึงที่สตูดิโออะไรบางอย่าง ที่กำลังถ่ายทำครับ รายการขายของเก่ารายการหนึ่งให้กับหนูน้อยทั้งสองคนนี้ครับ ซึ่งหนูน้อยทั้งสองคนนี้ครับก็มีความต้องการจะขายเหรียญเก่าๆที่มันก็เคยเป็นสมบัติของคุณย่าสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นให้กับรายการนี้จำนวน หนึ่งแสนวอน โดยพวกเขาก็บอกว่าถ้าขายได้ครับ จะเอาเงินที่ได้มาไปซื้ออาหารให้กับน้องชายได้กิน ที่เป็นอาหารอร่อยอร่อยแต่พอผู้เชี่ยวชาญของรายการได้ประเมินคุณภาพของเหรียญนี้คร่าวๆ ก็ได้รู้ครับว่ามันคือเหรียญโชซอนทงโบ ที่สภาพของมันก็ดูเก่ามากๆเลย แถมยังมีรูตรงกลางอีกต่างหาก กรรมการแต่ละคนก็เลยมองกันว่ามูลค่าของเหรียญอันนี้ไม่น่าจะถึง หนึ่งแสนดอก เอาไปแค่ ห้าพัน วอนก็พอแล้ว ซึ่งถ้าตีเป็นเงินไทยครับก็ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท มันก็เลยทำให้หนูน้อยทั้งสองคนในตอนนี้ ตัดสินใจจะไม่ขายมันในทันที เพราะว่าได้ราคาที่ถูกมากเกินไป ซึ่งในตอนนั้นครับตัวนางเอกที่เห็นสองคนนั้นมีความผิดหวังเนี่ยก็แอบสงสารอยู่ไม่น้อย เพราะว่าตนเองก็เคยมีปมเรื่องคุณย่าเหมือนกัน แต่ก่อนที่ตัวนางเอกจะทำอะไรไปได้มากกว่านี้เนี่ยตัวร้อยโทแทอินครับก็ได้เข้ามาหาเธอ เพื่อเรียกตัวเธอไปทำภารกิจอะไรบางอย่าง มันคือการแอบสอดแนมคุณตาคนหนึ่งที่เพิ่งถือไหดินเผาราคา สามพัน ล้านวอนมาเข้าร่วมรายการในครั้งนี้ด้วย เพราะร้อยโทแทอินก็มองว่าเจ้าค้างคาวครับหัวขโมยชื่อดังเนี่ยจะต้องเข้ามาทาบทามคุณตาคนนี้เพื่อขอซื้อวัตถุโบราณนี้ไปอย่างแน่นอน โดยที่คุณตาเองก็หารู้ไหมว่าไอ้แก๊งนี้ครับมันทำเป็นกระบวนการและหาทางในการขโมยไหมาจากคุณตาคนนี้อยู่ และเมื่อจังหวะทุกอย่างมันลงตัวครับ ร้อยโทแทอินก็ได้สั่งให้ชางฮุนแล้วก็ตัวของนางเอกรีบวิ่งไปจับไอ้เจ้าค้างคาวนี้กับลูกน้องของมันครับมาเข้าสังเตให้ได้ ซึ่งบอกเลยว่า skill การต่อสู้ของนางเอกนั้น ก็สามารถจัดการกับไอ้เจ้าค้างคาวครับได้จนอยู่หมัดแบบที่เธอไม่ต้องเปลืองแรงมากๆเลย มันก็เลยทำให้ร้อยโทแทอินครับมอบความดีความชอบทั้งหมดให้กับตัวของนางเอกในทันที แถมเขาเองยังให้ตังส่วนหนึ่งกับนางเอก แล้วก็ตัวของชางฮุนอีกด้วย ที่ช่วยร่วมกันในการจับโจรในครั้งนี้ได้สำเร็จ มันก็เลยทำให้นางเอกค่อนข้างประทับใจในตัวของร้อยโทเป็นอย่างมาก จากตอนแรกที่เธอคิดดูถูกชายคนนี้ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แบบนั้นเลย ซึ่งหลังจากที่ตัวของนางเอกครับได้เงินก้อนหนึ่งมาจากหัวหน้าแล้วเนี่ย เธอเองก็ไม่รอช้าสิครับ เมื่อได้เห็นหนูน้อยสองคนจากทางรายการกำลังนั่งรอคิวรถบัสเพื่อกลับบ้าน และยังเป็นการกลับบ้านแบบมือเปล่าอีกด้วย ด้วยความสงสารจับใจครับ นางเอกก็เลยเดินตรงดิ่งไปหาพวกเขา และแนะนำตัวอย่างเป็นทางการครับ ว่าตนนั้นเป็นตำรวจ ก็เลยอยากจะขอเลี้ยงข้าวทั้งสองคนนี้หน่อย คือนางเอกนั้นจำได้ว่าพวกเขาทั้งสองคนนี้ต้องการจะขายเหรียญเก่าในมูลค่าหนึ่งแสนวอน แต่ทางรายการครับก็ตีมูลค่ามันค่อนข้างต่ำเลยไม่ได้ขายมัน นางเอกก็เลยเสนอกับพวกเขาทั้งสองคนไปว่า ถ้าทางรายการไม่รับซื้อ เดี๋ยวเธอขอซื้อเหรียญนั้นเองจะได้เป้า มันก็เลยทำให้พวกเขาในตอนนี้เกิดความดีใจขึ้นมาเป็นอย่างมาก พวกเขาไม่คิดเลยครับว่าจะมีคนซื้อเหรียญที่ว่านี้ในราคาที่พวกเขานั้นต้องการ จนเมื่อนางเอกได้เหรียญที่ว่านี้มาครอง และยังได้รู้อีกด้วยว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเจ้าน้องชายหนูน้อย นางเอกก็ตัดสินใจครับ มอบเหรียญเก่าที่ว่านี้เป็นของขวัญวันเกิดให้กับหนูน้อยในทันที ทั้งสองคนในตอนนี้ก็เลยมีความสุขเป็นอย่างมาก ก่อนที่ภาพเหตุการณ์ครับจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของยองซานในตอนนี้ ที่ได้มารายงานความผิดพลาดครับ ให้กับท่านประธานยังได้รับทราบ ว่าพระรูปนั้นในตอนนี้ได้ถูกเจ้าโจรโม่งดำชิงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันก็เลยทำให้ประธานยังโกรธจัดเป็นอย่างมาก และตำหนิยองซานชุดใหญ่ครับ ที่ทำงานไม่รอบคอบเลย แต่อะไรที่เสียไปแล้วนั้นก็ปล่อยมันไป ตอนนี้มีงานใหม่เข้ามา เพราะว่าประธานยังรับได้พูดถึงเหรียญเก่าๆเหรียญหนึ่งที่มันก็มีชื่อว่าโชซอนทงโบ เป็นเหรียญเก่าแก่ครับที่แบบมีรูตรงกลาง โดยประธานยังเองนั้นก็มีความต้องการจะเก็บสะสมมันครับให้ครบทั้งคอลเลกชัน ยองซานก็บอกว่ามีนายทุนคนหนึ่งครับที่พร้อมจ่ายให้ หนึ่งพัน ล้านวอน ถ้ามีใครเจอเหรียญที่ว่านั้น มันก็เลยทำให้ประธานยังรับมีความสนใจในนายทุนคนนี้เป็นอย่างมาก และต้องการอยากจะรู้ว่ามันเป็นใครมาจากไหน และได้ขอเบอร์ติดต่อไว้ครับกับยองชาน ก่อนที่ภาพเหตุการณ์จะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของนางเอกในตอนนี้กันบ้าง ที่ได้รับมอบหมายภารกิจต่อมา ซึ่งนั่นก็คือการตามหาจิกจี หนังสือโบราณเก่าแก่ที่เป็นสมบัติแห่งชาติ ที่เบาะแสล่าสุดของจิกจีเล่มนี้นั้น มันก็อยู่ในการครอบครองของชงซอนครับ หัวขโมยมรดกวัฒนธรรมชื่อดัง ที่เคยประกาศอ้างตัวว่าตนนั้นมีจิกจีในการครอบครองอยู่ และต้องการจะขายให้รัฐบาลครับจำนวน ห้าแสนล้านวอน แต่พอจะถึงเวลานัดซื้อขายกันจริงๆ ทางรัฐบาลเองก็ไม่ต้องการจะเสียตังค์ใช่ไหมล่ะครับ พวกเขาเลยอ้างตนเองว่าจิกจีเล่มนั้นเป็นสมบัติของรัฐบาล และเป็นสมบัติของชาติ ก็เลยมีสิทธิ์จะยึดคืนจิกจีครับ คืนจากนายชงซอนคนนี้ ซึ่งเมื่อชงซอนรู้แบบนั้นก็เลยอ้างในทันทีสิครับ ว่าตนนั้นทำจิกจีเล่มนั้นหายไปแล้ว ก็เลยไม่สามารถส่งมอบมันให้กับทางรัฐบาลได้ และกฎหมายในตอนนี้ก็หมดอายุความไปแล้วด้วย ภารกิจในครั้งนี้ของนางเอกเลยก็คือ เธอจะต้องตามหาจิกจีเล่มนั้นครับ กลับมาให้ได้เลย และทางกรมตำรวจในตอนนี้ก็ยังมีความเชื่อว่า มันยังคงอยู่ในการครอบครองของนายชงซอนนั่นแหละ เมื่อไหร่ก็ตามครับที่เขาได้ราคาดี เขาก็น่าจะขายมันให้กับนายทุนที่ต้องการ เพราะฉะนั้นนางเอกจะต้องเร่งแล้วล่ะครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ไอ้ชงซอนคนนี้มันมีนายทุนต่างชาติเข้ามาสนใจเนี่ยเราจะเสียจิกจีนั้นไปตลอดกาลซึ่งในรอบนี้นางเอกไม่ได้รับมอบหมายให้ทำงานคนเดียวนะครับ เธอนั้นจะต้องมีคู่หูในการทำงานด้วย ซึ่งคนคนนั้นครับก็เป็นคนจากรัฐบาลนี่แหละ ที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับวัตถุทางโบราณคดี ชายคนนั้นครับมีชื่อว่าแดมยอง พระเอกของเรานั่นเองครับ นางเอกก็เลยมีความจำเป็น จะต้องเดินทางไปหาชายคนนี้ก่อนแล้วกัน เพื่อถามถึงเบาะแสสำคัญครับของเจ้าจิกจีเล่มนี้ แล้วก็ที่อยู่ของชงซอนครับว่าจะติดต่อเขาได้ที่ไหนกันแน่ ตัวเธอเองครับก็ได้เดินทางมาที่วัดวัดหนึ่งที่ได้ข่าวว่าแดมยองอาศัยอยู่ที่วัดแห่งนี้ ซึ่งพอนางเอกได้เดินทางมาถึงเนี่ยก็ไม่เจอเข้ากับชายคนนี้แต่อย่างใด ทางพระก็เลยแนะนำนางเอกว่าให้ลองเดินตามหาดูก็แล้วกัน เขาอยู่ที่นี่นี่แหละ ซึ่งระหว่างนี้ครับนางเอกก็โทรศัพท์ไปหาชายคนนี้เรื่อยๆ จนกว่าเขาจะรับสาย แต่ไม่ว่านางเอกจะโทรไปเท่าไหร่ครับ ไอ้แดมยองมันก็ไม่ยอมรับสายสักทีหนึ่งจนตัวเธอครับได้เดินทางมาถึงที่อาคารหลังหนึ่ง เสียงโทรศัพท์ที่ว่ามันก็ดังขึ้น ซึ่งนางเอกก็เลยมีความเชื่อว่าเจ้าแดมยองเนี่ยมันน่าจะอยู่ในอาคารหลังนี้เป็นแน่ ก็เลยจัดการครับเดินเข้าไปสำรวจข้างในดูก็แล้วกัน ซึ่งผลก็ปรากฏว่าข้างในครับมันค่อนข้างรกมากๆ ของอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด ซึ่งกว่าที่เธอจะเข้ามาข้างในครับก็ต้องมุดต้องคลานเข้ามากันเลยทีเดียว และได้เจอจริงๆครับกับชายปริศนาคนหนึ่งที่นอนนิ่งเงียบไม่ไหวติง แถมเสื้อผ้าของเขาเนี่ยยังมีรอยคราบสีแดงเปื้อนอีกต่างหาก นางเอกในแว็บแรกครับก็คิดว่าชายคนนี้เนี่ยได้ไปคุยกับรากมะม่วงแล้วหรือเปล่า ก็เลยเดินเข้าไปเช็คดูใกล้ๆครับเพื่อฟังเสียงลมหายใจ แต่ผลมันก็ปรากฏว่าเจ้าหนุ่มปริศนาครับสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะว่าความตกใจ เพราะมีใครก็ไม่รู้ครับเดินเข้ามาในห้องนอนของเขานางเอกในตอนนั้นครับก็เลยรีบแนะนำตัวให้กับชายคนนี้ได้รู้จักในทันที ก่อนที่ตัวของเขาครับจะบอกว่าตนนั้นมีชื่อว่าแดมยอง ผู้เชี่ยวชาญทางวัตถุโบราณคดีนั่นแหละ ซึ่งเธอเองในแวบแรกก็แทบไม่อยากเชื่อ ว่าคนที่เธอจะต้องมาทำงานด้วย จะมีนิสัยซกมกขนาดนี้ เพราะว่าดูจากสภาพห้องครับโคตรจะเละเทะเลย แถมยังมีวัตถุโบราณอะไรก็ไม่รู้ตั้งอยู่ในห้องอีกต่างหาก ไม่รู้เหมือนกันครับว่าของจริงหรือของปลอม ในตอนนั้นแดมยองก็เลยแนะนำให้นางเอกเนี่ยไปรอข้างนอกก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเขาแต่งตัวแป๊บหนึ่งจะตามไป และเมื่อพระเอกได้ออกมาข้างนอกแล้วเนี่ย นางเอกก็ได้อธิบายให้กับเขาได้ฟังว่าเราสองคนได้รับมอบหมาย ให้ตามหาวัตถุโบราณชิ้นหนึ่งที่มีชื่อว่าจิกจี โดยทางตำรวจก็มีความเชื่อว่ามันอยู่ในการครอบครองของชายที่มีชื่อว่าชงซอน อดีตหัวขโมยชื่อดังครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวของพระเอกนั้นก็ติดตามเรื่องนี้มาได้สักพักใหญ่ๆแล้ว ก็เลยจะค่อนข้างรู้จักกับนายชงซอนคนนี้เป็นอย่างดี และการที่ทางกรมตำรวจได้ส่งนางเอกมาลงคดีนี้ พระเอกเองก็เลยมองว่าพวกเขาคงต้องการจะปิดคดีในเร็ววันนี้อย่างแน่นอน ซึ่งเมื่อตัวของพระเอกแล้วก็นางเอกได้เดินทางมาถึงที่หน้าบ้านของชงซอนคนนี้แล้วเนี่ย พระเอกก็จัดการรับบรีฟให้กับนางเอกได้ฟังว่า เข้าไปแล้วเนี่ยอย่ากระโตกกระตาก พยายามทำตัวถ่อมตัวเข้าไว้ แบบที่เขาทำครับ แล้วทุกอย่างจะดีเอง และเมื่อทั้งสองคนนี้ได้เข้าไปเจอกับชงซอนก็ปรากฏว่า ตัวของพระเอกก็จัดการมอบของกำนัลต่างๆ ให้กับตัวชงซอนครับ เพื่อเป็นของขวัญ มันคือไวน์ชั้นดีขวดหนึ่งแถมตัวพระเอกยังพูดจาประจบประแจงตัวของชงซอนอีกด้วยว่าเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่แห่งยุคอะไรแบบนั้นจนตัวชงซอนครับก็หลงระเริงไปกับคำชมของพระเอกไปเรื่อยเลยซึ่งนางเอกก็ไม่เข้าใจครับว่าพระเอกใช้วิธีการอะไรกันอยู่วะเนี่ยคือเธอต้องการเข้าประเด็นครับว่าในตอนนี้จิกจีมันอยู่ที่ไหนเพราะทางกรมตำรวจก็มีความเชื่อว่าชงซอนครับไม่ได้ทำมันหายไปจริงๆหรอกแต่เขาในตอนนี้ยังคงรอนายทุนมาซื้อมันไปอยู่ซึ่งชงซอนเองก็ไม่ใช่คนโง่นะครับต่อให้เขามีจิกจีอยู่จริงเนี่ยเรื่องอะไรจะต้องส่งมันให้กับรัฐบาลด้วยสู้ให้เขาครับเอามันไปขายกับนักลงทุนต่างชาติได้เงินมาเป็นแสนล้านวอนจะไม่ดีกว่าหรือไงก็ในเมื่อรัฐบาลตัดสินใจจะไม่จ่ายเขาสักบาทเดียวเนี่ยซึ่งเมื่อพระเอกสังเกตเห็นว่าสถานการณ์ในตอนนี้ค่อนข้างจะตึงเครียดก็เลยพยายามจะไกล่เกลี่ยทั้งสองฝ่ายครับให้ใจเย็นลงก่อนซึ่งพระเอกก็ได้บอกกับชงซอนไปนะครับว่าเดี๋ยวตัวเขาจะขอไกล่เกลี่ยกับทางตำรวจก่อนแล้วกันเผื่อว่าจะหาข้อตกลงที่ลงตัวกันทั้งสองฝ่ายได้มันก็เลยทำให้ตัวนางเอกครับไม่โอเคกับวิธีการของพระเอกเป็นอย่างแรงจะมาไกล่เกลี่ยบ้าอะไรกันวิธีการของพระเอกเนี่ยมันบ้ามันใช้จริงไม่ได้หรอกและเธอเองครับก็ไม่ต้องการจะทำงานกับพระเอกอีกต่อไปแล้วเพราะเธอคิดว่าหากทำงานกับคนแบบนี้ต่อไปเนี่ยยังไงงานมันก็ไม่เดินครับก่อนที่ภาพเหตุการณ์ครับจะตัดมาที่บ้านพักของประธานยังในตอนนี้ครับเขาได้มีการเชิญนายทุนคนหนึ่งที่ก็อ้างว่าต้องการจะซื้อเหรียญโชซอนทงโบครับจำนวน หนึ่งพัน ล้านวอนอยู่ทางประธานยังก็เลยโฆษณาว่าทางตนเองครับมีเหรียญที่ว่านั้นอยู่ในการครอบครองหนึ่งเหรียญด้วยกันและมีความต้องการครับจะสะสมมันให้ครบทั้งคอลเลกชันก็เลยอยากจะขอดูเหรียญของนายทุนคนนี้หน่อยว่าในตอนนี้ครับสะสมได้กี่เหรียญแล้วซึ่งนายทุนคนนี้ครับก็มีความใจดีให้เหรียญกับประธานยังไปสังเกตใกล้ๆซึ่งพอเหรียญของทั้งสองคนนี้มารวมกันครับปรากฏว่าในตอนนี้ครับทั้งคอลเลกชันขาดอยู่เพียงแค่สองเหรียญเท่านั้นก็จะครบแล้วและประธานยังเองก็ได้เกิดไอเดียในในเหรียญที่ว่านี้ก็อยู่ในมือของเขาแล้วเนี่ยจะคืนให้กับนายทุนคนนี้ไปทำไมกันชิงมันมาต่อหน้าต่อตาแบบนี้นี่แหละเพราะอย่าลืมนะครับว่าในตอนนี้นายทุนคนนี้อยู่ในถิ่นของประธานยังที่มีลูกน้องเป็นสิบสิบคนครับคอยดูแลอยู่ในวินาทีนั้นนายทุนคนนี้ก็หน้าซีดเป็นไก่ต้มเลยสิครับเขาพยายามจะขอร้องกับประธานยังว่าโปรดไว้ชีวิตเขาด้วยเถอะเดี๋ยวเขาจะตามหาเหรียญอีกสองอันนี้ให้กับประธานยังเองแต่ด้วยความที่ประธานยังครับกลัวว่าชายคนนี้จะแว้งกลับมากัดตนก็เลยสั่งให้ลูกน้องแต่ละคนของเขาเนี่ยจัดการส่งมันคนนี้ครับไปคุยกับรากมะม่วงในทันทีแต่ผลมันก็ปรากฏว่าไม่ว่าลูกน้องของประธานยังครับจะมีอีกกี่สิบคนก็ตามก็ไม่มีใครสามารถสะกิดชายคนนี้ได้เลยครับเพราะเรียกได้ว่า skill การต่อสู้ของนายทุนคนนี้เก่งกาจอย่าบอกใครเขาสามารถจัดการกับคนของประธานยังนับสิบได้ในเวลาไม่กี่นาทีและด้วยปากกาเพียงแค่แท่งเดียวครับมันก็เลยทำให้ประธานยังอึ้งแดกเป็นอย่างมากไอ้ชายคนนี้เนี่ยมันเป็นใครกันแน่วะเนี่ยจนตัวประธานยังก็สังเกตเห็นรอยสักที่ข้อมือของนายทุนคนนี้และก็รู้ในทันทีครับว่าเขามีชื่อฉายาว่าโจฮิลดันและประธานยังยังทราบมาด้วยอีกว่ามันคนนี้ควรจะเดี้ยงไปแล้วไม่ใช่หรอวะทำไมมาอยู่ที่นี่ได้เนี่ยและประธานเองครับก็เหมือนจะรู้ชะตากรรมตนเองเป็นอย่างดีว่ายังไงคงไม่รอดแน่ก็เลยจะขอร้องโจฮิลดันครับว่าไว้ชีวิตตนไปเถอะอยากได้อะไรก็หยิบเอาไปเลยเขามีสมบัติมากมายก่ายกองที่นี่อยากได้เงินเท่าไหร่ก็บอกมาเลยสิแต่ทว่าชายปริศนาคนนี้ครับไม่สนใจ จัดการส่งประธานไปคุยกับรากมะม่วงในทันทีต่อหน้าต่อตากล้องวงจรปิดอันนึงครับที่กำลังสังเกตพฤติกรรมของชายคนนี้อยู่และคนที่ดูอยู่หลังจอครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนคือตัวของยองซานเจ้าหัวขโมยเมื่อตอนต้นเรื่องครับได้เห็นเหตุการณ์ที่โจฮิลดันทำทุกอย่างยองซานก็เลยเกิดความกลัวขึ้นมาสุดขั้วหัวใจเลยสิครับดูเหมือนว่าเขาคนนี้ครับจะรู้จักเป็นอย่างดีว่าชายปริศนาคนนี้เป็นใครและมาจากไหนกันแน่ซึ่งตัวของโจเองก็จัดการมาเคลียร์หลักฐานที่ห้องกล้องวงจรปิดครับเพื่อไม่ให้มีใครสืบสาวมาจนรู้ตัวตนของเขาและโจในตอนนั้นก็รู้อีกด้วยว่าต้องมีใครสักคนครับแอบดูเขาอยู่เมื่อกี้เป็นแน่แต่ในตอนนี้มันไม่อยู่แล้วจนกระทั่งเช้าวันต่อมาก็ได้มาถึงในตอนที่พระเอกกำลังทำงานอยู่ที่สำนักงานจู่ๆครับเจ๊คนหนึ่งที่มีชื่อว่าชุนจาก็ได้แวะมาหาพระเอกด้วยซึ่งดูเหมือนว่าเขาครับจะรู้จักกับเจ๊คนนี้เป็นอย่างดีอยู่แล้วเพราะว่าเมื่อก่อนในตัวของพระเอกครับเคยไปกำหนดที่ดินของเจ๊แกให้กลายเป็นสมบัติทางโบราณคดีมันก็เลยทำให้ตัวเจ๊แกครับสูญเสียที่ดินตรงนั้นให้กับทางรัฐบาลไปดื้อๆในขณะที่เธอครับได้ค่าตอบแทนกลับมาที่ไม่น่าพอใจเลยมันก็เลยทำให้ตัวเจ๊ครับต้องมาเรียกร้องความเป็นธรรมจากตัวของพระเอกให้เขาชดใช้มาให้หน่อยสิเพราะถ้าพระเอกไม่ช่วยเจ๊แกแล้วล่ะก็เจ๊จะแฉให้หมดครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยพระเอกแอบมาทำอะไรที่ที่ดินของเขาบ้างมีทั้งการขุดท่อขุดดินอะไรแบบนี้โดยไม่ได้ขออนุญาตเลยสักครั้งเดียวซึ่งพระเอกก็รับปากกับเจ๊ชุนจาไปนะครับว่าจะเร่งจัดการให้ได้เร็วที่สุดในขณะที่ทางฝั่งตำรวจในตอนนี้ครับหลังจากที่พวกเขาจับตัวค้างคาวได้แล้วเนี่ยก็เลยมีความต้องการครับจะจับตัวยองชานอีกสักคนหนึ่งที่เป็นหัวขโมยชื่อดังเหมือนกันทว่าในตอนนั้นเนี่ยนางเอกไม่ได้มีกระจิตกระใจในการทำงานอีกต่อไปแล้วเธอเองพยายามจะแฉพระเอกอย่างเดียวครับให้กับทางหัวหน้าได้ฟังว่าไอ้แดมยองคนนี้เนี่ยมันสวัสดตัวพ่อเธอเองครับไม่ต้องการจะทำงานกับมันอีกต่อไปแล้วเพราะว่าวิธีการของเธอกับมันเนี่ยมันต่างกันเหลือเกินนางเอกก็เลยมีความต้องการอยากจะเปลี่ยนคู่หูในการทำงานครับเป็นคนอื่นจะได้เปล่าแต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้สิ่งที่ตนต้องการอยู่ๆครับเจ้ายองซานก็ได้เดินทางมาที่สถานีตำรวจแบบดื้อๆเพื่อขอเข้ามอบตัวกับทางกรมตำรวจอย่างเป็นทางการมันก็เลยทำให้ร้อยโทแทอินกับทางนางเอกครับงงกันไปตามๆกันว่าทำไมยองชานครับมาขอเข้ามอบตัวแบบดื้อๆแบบนี้ซึ่งในตอนที่สอบปากคำครับยองซานก็พูดเสียงสั่นๆแทบตลอดเวลายังกับว่าเขากำลังกลัวอะไรบางอย่างอยู่และสิ่งที่ยองชานต้องการในตอนนี้เลยก็คือส่งตัวเขาเข้าคุกให้เร็วที่สุดเถอะว่าแต่การที่เขาอยู่ที่นี่ครับมันปลอดภัยจริงๆใช่ไหมมันก็เลยทำให้หัวหน้าแทอินครับไม่เข้าใจสิว่าไอ้ยองชานเนี่ยมันสติดีหรือเปล่าอยู่ๆก็อยากเข้าคุกซะแบบนั้นไปแทอินครับก็เลยรับประกันความปลอดภัยกับยองชานไปว่าถ้ายองชานยอมตอบทุกคำถามที่เขาสงสัยหัวหน้าแทอินครับจะรับประกันความปลอดภัยให้กับเขาเองยองชานครับก็เลยสบายใจขึ้นมาบ้างก่อนที่ภาพเหตุการณ์ครับจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของชงซอนในตอนนี้ที่เขาเองครับก็มีปัญหาส่วนตัวอยู่เหมือนกันคือเขาครับได้มีการติดหนี้ประธานพรรคนายทุนคนหนึ่งอยู่ซึ่งประธานพรรคเนี่ยก็ได้โทรมาเร่งรัดนะครับขอเงินของเขาคืนหน่อยสิชงซอนก็เลยบอกไปตามตรงว่าในตอนนี้เขามีจิกจีอยู่ในการครอบครองครับเหลือเพียงแค่ขายมันให้กับนายทุนสักคนหนึ่งเนี่ย เขาก็รวยกลายเป็นเศรษฐีแสนล้านในชั่วพริบตาแล้วไม่ต้องห่วงเรื่องเงินฉันคืนแน่เว้ยแต่ไหนๆก็ไหนๆในเมื่อแกโทรมาประธานบักฉันขอยืมแกอีกสองล้านหน่อยดิเดี๋ยวจะคืนทีเดียวก็แล้วกันพร้อมทั้งต้นทั้งดอกประธานพักก็จัดให้สิครับมันก็เลยทำให้ตัวชงซอนฟินแบบขั้นสุดไปเลยมาจิบไวน์ที่พระเอกส่งมอบให้ครับอย่างอร็ดอร่อยแต่ทว่าจู่ๆเนี่ยตัวของเขาก็เกิดอาการง่วงขึ้นมาเลยขอนอนก่อนละกันบุยแล้วตัวภาพครับก็ได้แพนมาที่เจ้าโม่งชุดดำในตอนนี้ที่เขากำลังเตรียมพร้อมจะออกปฏิบัติการอีกสักครั้งหนึ่งคือเจ้าโม่งดำครับได้เดินทางมาอยู่ที่หน้าบ้านของชงซอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนที่ตัวเขาครับจะหยิบเอกสารชุดหนึ่งที่เจชุนจาเคยส่งให้กับพระเอกครับเมื่อตอนบ่ายวันนี้และเมื่อไอ้โม่งดำครับได้เปิดมันออกมาดูก็ได้เจอเข้ากับอุปกรณ์อันนึงอยู่ที่พร้อมจะติดตั้งเข้าไปในชุดสูทสุดไฮเทคของเขามันคือฐานข้อมูลทุกอย่างครับแบบแปลนทุกอย่างของบ้านของชงซอนที่ในตอนนี้พระเอกสามารถเข้าถึงมันได้หมดผ่านทางแว่นตาสุดไฮเทคของเขามันก็เลยทำให้ตัวของไอ้โม่งดำคนนี้รู้จักทางออกทางหนีทีไล่ของบ้านหลังนี้เป็นอย่างดีในชั่วพริบตาซึ่งก่อนที่ตัวเขาจะออกปฏิบัติการนะครับก็ได้ถอดหน้ากากให้กับเราคนดูได้ยลโฉมว่าภายใต้เจ้าโม่งดำคนนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นตัวของแดมยองครับพระเอกของเรานั่นแหละที่กำลังทำงานเคียงคู่ไปกับเจ๊ชุนจาซึ่งเจ๊แกครับทำงานอยู่ที่หลังบ้านคอยส่งต่อข้อมูลต่างๆครับให้กับตัวพระเอกได้ทำแล้วภารกิจในครั้งนี้ของเขาก็เริ่มต้นขึ้นมาอย่างเป็นทางการก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดครับก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ทีนี้มาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้างหลังจากเรื่องราวใน อี พี นี้ได้จบไปเนี่ยประเด็นที่น่าสนใจสุดครับก็คงไม่พ้นเรื่องของจุดเริ่มต้นของการเป็นฮีโร่ของแดมยองที่ในตอนนี้ครับยังคงเป็นปริศนาอยู่อย่างที่เรารู้กันดีว่าเขานั้นเปิดตัวมาพร้อมกับชุดอุปกรณ์สุดไฮเทคและทักษะการต่อสู้ที่เหนือชั้นแถมยังมีป้าที่ไหนก็ไม่รู้ครับมาคอยทำงานหลังบ้านให้กับเขาอีกแสดงว่าก็เลยมีความเป็นไปได้สูงครับว่าตัวของพระเอกจะมีนายทุนกลุ่มหนึ่งคอย support เรื่องค่าใช้จ่ายให้กับพวกเขาอยู่หรือเปล่าเพราะอย่าลืมนะครับว่าการที่ใครคนหนึ่งจะเป็นฮีโร่ได้นอกจากคนคนนั้นจะเป็นคนดีแล้วยังจำเป็นต้องมีงบประมาณส่วนหนึ่งครับที่ใช้ในด้านการพัฒนาอาวุธชุดเกราะต่างๆและอุปกรณ์ต่างๆอีกมากมายหรือว่าในความเป็นจริงพระเอกนั้นอาจจะเป็นเศรษฐีอยู่แล้วหรือเปล่าอันนี้ก็น่าติดตามกันต่อมากๆเลยครับว่าจุดเริ่มต้นของพวกเขานั้นมันเกิดมาจากอะไรและใครเป็นคนฝึกฝนให้พระเอกมีทักษะที่เก่งกาจขนาดนี้มาได้คงจะต้องไปติดตามชมกันต่อใน Steel อี พี ต่อไป อี พี ที่สองครับที่ได้ใครรอฟังสรุปในเรื่องตอนต่อไปจากพวกเราเนี่ยอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องของพวกเราเอาไว้ด้วยเมื่อไหร่ก็ตามครับที่มีคลิปใหม่มาลงเพื่อนๆได้รับชมก่อนใครเป็นคนแรกเลยกด Subscribe กันไว้ได้เลยครับและสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กับแอดมินและก็ทีมงานคนละหนึ่งไลค์มันจะเป็นกำลังใจอย่างมากครับให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลยยังไงก็ฝากกันด้วยล่ะและสุดท้ายจริงครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในการฟัง YouTube และเบื่อหน่ายการมีโฆษณาขึ้นมาคั่นตลอดอย่าลืม YouTube Premium ราคาถูกของแอดมินกันด้วยล่ะเพียงแค่เจ็ดสิบเก้าบาทต่อเดือนเท่านั้นเองครับเมื่อสมัครแล้วโฆษณาที่สุดแสนจะกวนใจจะไม่เคยปรากฏให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันอีกเลยส่วนใครที่เป็นสายฟังเพลงครับชอบทำจอเล็กปิดหน้าจอก็ทำได้ด้วยและใครที่มีโปรเดิมอยู่ก็สามารถย้ายค่ายมาสมัครกับแอดมินได้ด้วยนะครับสนใจสามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือว่าแอดมาที่ Line แอดมุมบนหน้าจอครับ แอด MORBLE ร้านนี้แอดมินช่องเป็นเจ้าของเองรับประกันความปลอดภัยสำหรับวันนี้นั้นก็หมดเวลาลงแล้วกระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ